หลวงพ่อเกษม เขมโก พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาชมกันครับ เป็นเหรียญหนึ่งที่หลายท่านอยากจะมาครอบครอง มีไว้ครอบครอง บางคนมีเงิน แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ขอให้เรามีศรัทธานะครับ มีศรัทธาเพื่อว่า จะ ได้เหรียญของท่านมาบูชา เดี๋ยวพระท่านจะเลือกเราเอง คือเราอยากมีไว้เพื่อบูชาหรือเพื่อเชิงพาณิชย์ ถ้าเชิงพาณิชย์ก็จะหายากหน่อยนะฮะ ผมก็ส่องกล้องไม่ค่อยเป็นฮะ ส่องทีไรก็มองไม่เห็นเลย นะ จะมีเส้นเล็กๆบางๆ คมๆจากกอไก่ไปหาสอเสือนะฮะ อันนี้ปลอมยากมากเส้นนี้ ต้องส่องกล้องดูครับ ผมส่องไม่ค่อยเป็นอ่ะ ส่องทีไรก็มองไม่เห็น ขอเรามีศรัทธาครับ มีศรัทธา แล้วเหรียญจริงก็จะเข้ามา หาเราเอง ถ้าชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ